สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone มาจ้าทุกคน ซัวข้าวปุ้นจ้าวันนี้ยำข้าวปุ้นหรือเรียกอะไรซัวข้าวปุ้นบ่ <laughs> มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า สวัสดีเช้าวันวันอะไรเนาะวันนี้วันพุธ สวัสดีเช้าวันพุธค่ะทุกคน ก็จะเป็นกลางคืนวันพุธเนาะที่นี่ที่นี่กลาง ที่นี่กลางวันตอนเช้า อืม น้ำลายไหลแซ่บ ใส่จอมได้มั้ยเนี่ย ขนมจีนเวียดนามเส้นยาวๆเส้นใหญ่ๆอันนี้ไหม ไม่เหมือนขนมจีนไทยเส้นเล็ก อันนี้ เส้นเล็กมันมีอยู่หรอกค่ะแต่ว่า ไปซื้อมันหมด มันหมดพอดีแล้วเส้น ใหญ่มาก อืม ถั่วหน่อย อืมกี่โมงสิบเอ็ดโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงที่นี่ รอขนมจีนตั้งแต่เช้าค่ะ อยากกิน อืม ฟ้าติดโถ กระเด็นกระดอนเกือบ เข้าตา ตาสีโลโลในจังน้อยได้จ้ะ เมื่อคืนนอนดึก กว่า แฟนจะกลับมา ห้าทุ่ม ห้าทุ่มนี่คือ ทำงานกะดึกค่ะ มารอเปิดประตูให้เขา แฟนเขามีกุญแจอยู่แต่ว่า คือว่า ต้องมารอเขาเพราะว่า พาแม่แฟนไปเข้าห้องน้ำจ้ะ เนาะแม่แฟนเขาเดินไม่ได้ ก็ ให้เขาช่วย เพราะว่าอยู่คนเดียวอยู่ดูแลแม่แม่แฟน เพราะว่าแม่แฟน เขาป่วยเขา ก็ไม่เชิงว่าป่วยหรอกเขาเป็น เขาเป็นอัมพฤกษ์จ้ะ เขาเดินไม่ได้ ก็คือ เวลาไปเข้าห้องน้ำก็ใส่รถเข็น รถเข็นไปเข้าห้องน้ำ ไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะ เพราะว่า มันเป็น อืม เขาเรียกอะไรอะ ส่วนตัวของเขาเนาะ เขาไม่อยากเข้ากล้องก็เลยไม่ได้โชว์ให้ดูนะคะทุกคน แฟนก็เหมือนกัน เขาไม่ค่อยชอบเข้ากล้อง ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ให้ดู นี่แหละ อืม <laughs> นี่แหละคือต้นเหตุที่นีนาไม่ได้ทำงานค่ะ คือ ดูแลแม่แฟน ปกติก็ทำงานแหละค่ะ ไม่ได้ทำมา อืม ตั้งแต่แกเดินไม่ค่อยได้ ก็คือเดินไม่ได้ก็ ประมาณสามปีแล้วค่ะ ไม่ได้ทำงาน อยากกลับไปทำงานมากเลย แต่ว่าติด ติดคือแกไม่มีคนดูแล ก็เลย ชะงักอยู่เลยค่ะ อืม ลมแรง อยู่หลังบ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลย ติด ติดแงกเลยค่ะ จะไปก็ไม่ได้ จะไปทำงานก็ ไม่ได้ เพื่อนก็ทำงานกะ ช่วงบ่ายสองถึง ห้าทุ่ม ก็คือมีแต่ช่วงเช้าเขากลับมาก็นอนเนาะ ก็นอนช่วง ช่วงนี้ก็นอนอยู่ ก็เลย แวะมาทำคลิป ดูแลแม่แฟนไปด้วย แวะมาทำคลิปไปด้วยค่ะทุกคน อืม ที่นี่ก็ ยังหนาวอยู่ค่ะก็ไม่หนาวมากหรอก อากาศอากาศเย็นสบายดี เส้น <laughs> ไม่กวาด เข้าเส้นก๋วยจั๊บ เส้นใหญ่ ปกติเส้นเล็กก็มีนะแต่ว่าช่วงนี้ไปไปไม่มันหมดเหมือนกับว่า มันหมดสต็อกที่เขาเอามาเอามาขายอะค่ะเนาะ เออ เอาอันนี้ขัดแก้ ขัดไปก่อน นมบีวี ม้วนเหมือนเส้นสปาเกตตี้อะนะ ถั่วก็น้อยๆอะ ถั่วก็น้อย บ้านเรายังใหญ่กว่านะ ถั่ว กินเบิดบ่น้อเนี่ย หลายเติบอยู่เด้ บางส่งสิบ่เบิดหรอกจ้ะ <laughs> ดูแล้วจะไม่หมดนะเนี่ย หบมันมัดเต้นี่เจริญนะปี อืม แบบมีภาษาตัวเองมาด้วยภาษาบ้านตัวเองจ้ะ อุ้ยแซ่บหลายเด้อ อร่อยอันเนี้ย เห็นแต่ว่า เส้น อันนี้ไง เส้นยังขนมจีนจ้ะ อืม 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 อิ่มเลยอ่ะ อิ่มแบบเลย หบไม่หมัดหรอก หบหมดเด้เจอแต่ปิ๊ก หบพังเคลียเหนื่อยสระ จังไง จังไงหบหมัดนัง นี่หบหมัดแต่เจริญปิ๊ก อืม พริกติดปาก <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน นี่นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ก็พยายามหารายได้เนาะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและก็ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย